สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้พวกเราอยู่ในเกม R E P O นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับถ้าใครยังไม่รู้จักนะครับ จะเป็นเกมประเภทล่าสมบัตินะครับ โดยที่เราจะต้องไปหาสมบัติเพื่อเก็บสะสมมูลค่าให้ได้ถึงจุดที่กำหนดนะครับ เพื่อที่จะผ่านด่านไปด่านต่อไปนะ อ่า อันนี้ก็มีเหมือนเดิมนะครับ มีอูแล้วก็มีบองนะครับ อืม
ไปดิ ไป
เฮียครั้งก่อนเราไม่ผ่านใช่ไหมด่านสาม
เอาละ อ่า
ครั้งนี้เราต้องผ่าน
อย่าติดเล่นพอ
โอเคครับคุณผู้ชมเข้ามาในเกมแล้วนะ
ครั้งก่อนจะรอดแล้วถ้ากูไม่ติดเลย
ไม่เสียบอกแม่งดังจัดเลย เดี๋ยวลบแชร์บอล กดแท็บนะครับ กดแท็บเพื่อดูว่ามีของอยู่แถวนี้ไหมนะครับ เป็นจุดสีเหลืองๆ เอออยู่ด้านบน อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยไอ้ปุ้ย
อันนี้ด่านอะไรวะ
ไอ้บองดูไอ้ปุ้ยดิ
ด่านหนึ่งใช่ไหม
ไอ้ปุ้ยมันทำของหล่นอ่ะ
แต่ เนี่ยมันเราจะไม่เราจะชนะกันไหมให้เกมเป็นแบบ นี้
เออไอ้ปุ้ย
ทางไหนก่อนก็ได้แหละ อุ้ย
โทษกูไม่ตั้งใจ กูขอโทษได้ปะล่ะ
เดี๋ยวนะนะ
กู
ครั้ง
เฮ้ย
ขอโทษ
ที่ครั้งที่สามนี่ไม่ควรมีนะ
ระวังนะ ระวังระวังระวัง
ตรงนี้
พัดลมพัดลม
ด่านแรกเราควรเก็บของเยอะๆป่ะด่านด่านแรกเราควรเก็บของเยอะๆตังค์
เอ้ย เอ้ย
เดี๋ยวปุ้ยมันจะมันจะปัดของมันจะปัดของเจน
เออเอ้ยมึงปล่อยดิกูเองมึงปล่อย
ไอ้อะไรมึงจะทำอะไรปุ้ยไอ้ปุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าดีดีดี
เฮ้ยปุ้ยของมันเสียหาย
เออแม่งมันไอ้นี่ไงมันลมมันพัดอ่ะบางทีกูควบคุมไม่ได้ไป
กูทำตกเป็นหนึ่งพันห้าเฮ้ย
จิมอ้าว
โอเคโอเค
หายเลยเฮีย
หายหมดเลยไอ้เหี้ย โอเคนะน่าจะไม่มีอะไรละ โอเคกูว่าเรากลับไปอันนี้ได้แล้วมั้ง
เหมือนจะหมดเอ้ยเหลือห้องฝั่งโน้นเดี๋ยวกูไปดูอ่ะเฮ้ยมีผีนะ
โอ้ มีเก้าพันแล้ว
เอ้ยอย่ามองหน้าอย่ามองหน้านะ อย่ามองหน้ามัน
เอ้า
บอกแล้วอย่ามองหน้า
กูยังไม่ได้มองเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวละ
นะ ใครเป็นไร
ไอ้บองตาย รอดยากตัวเหี้ยน่ะ
เฮ้ย
ปิดดิปิดดิปิดดิ
โอ้โหไอ้เฮีย แม่งอุตส่าห์เดินกันชิวๆไอ้เฮียนั่นมาเลยนะ
ไอ้บองไอ้เหี้ย ใช่ไหม ไปไปไปช่วยไอ้บองกัน
เราสามารถเอาหัวเพื่อนมาตรงนี้เอ้ยมันมาใส่ดิเราชุบได้นะ
ใช่
สำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นเนาะ นี่ <laughs> อุ้ยไอ้เหี้ยนี่หลายรอบละมึงอะหลายรอบละ
ฮ่าฮ่า ฮ่า
ขอให้
ไอ้บอกว่า
เราจะไปได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครบเงื่อนไขแล้วเราก็ไปด่านต่อไปได้นะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปซื้อของก่อน
เออจริงจังเลยจริงจัง
เออจริงจังจริงจังจริงจัง
ปุ้ยมึงอะ มึงอะติดเล่นนะ
ทีแรกก็เฮียละ มีแต่กูเนี่ยที่เป็นผู้ถูกกระทำ จริงกูอยากได้สเตรน
เอาเอาเลือดให้บองแล้วกัน เอ้ยไม่ดิ เอาเลือดให้กูแล้วกูเอาแบ่งเลือดให้บอง
อืม
เพราะว่ามันจะได้เลือดร้อยยี่สิบ
ไหวละถ้าเป็นไหวบ่อย คิดไอ้เหี้ยด่านนี่อะเพจแมน
ด่านนี้
นั่นดิ
อาจจะไม่ถูกกับเราเท่าไหร่
นั่นนะ อันนี้นะ
สามารถควบคุมระยะแบบการนี้ได้ด้วยสกอลเมาส์นะครับ เผื่อใครไม่
ปุ้ยอย่าชน เดี๋ยวละ
<coughs>
บอกมันบอกชิ้นสมบัติข้างในเลยนี่หว่า
เฮ้ยไอ้บอง กลัวไม่รอด
มันอยู่ไหนวะ อ๋อกูเห็นละ เฮ้ยมันล้ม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 
ไอ้ปุ้ยอย่าไป
มันฟังกูกูว่าเราอะล่อมันมาที่บันไดให้มันตกบันไดไว้
เลย อิสตาเลย
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ของเยอะจัด แต่ถ้าเลเวลสามก็คือมันจะมีพีสองตัวเลย
ที่สองตัวตั้งแต่เกิดแล้วนะ
ใช่
อืมอืมต้องไปห้องหลังสุดแล้วมั้งเรายังไม่ได้สำรวจเลย
ใช่
อ๋อ ไปไหน
เอาถ้วยรางวัล
เออไปไป
เท่าไหร่วะอู
เออ
เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยกูจับละกูจับ นี่อุ้ยหมื่นห้าเลยเหรอไอ้เหี้ยรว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 ย มันติดอ่ะมึงเอาของออกไปก่อนดิ
ช่วยได้มันดิ ฟังไม่ขึ้น
แม่งไอ้ของอะไร
เกมมา
แม่งมาจากไหนวะไอ้เหี้ย โอ้คุณผู้ชมแม่งมาจากไหนแม่งตุ๋ยตูดกูเฉย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันยิงคอแล้วเปล่าวะ เอาหวยปุ้ยเดียว
เอาแล้วแล้ว เร็วเลยบอก
ไอ้เหี้ยแล้ว แล้วแล้วมันมาด้านหลังกูไม่มีใครบอกกูเลยไอ้เหี้ย
ไปเดี๋ยวฮิวฮิวให้ปุ้ยก่อน
อะไรวะ
มันเล่นที่อะไรวะ
ไม่รู้ดิ
กูอีกแล้ว ไอ้เหี้ย ชิบ
โอ้ย
ชิบหายแล้ว <laughs> แปลก อยู่ๆก็ไปก็แบบ วิ่งเดินมาตรงไอ้นี่โอเจเนี่ย
แม่งดักเกิดกูไอ้เหี้ย
เดินมาแทนที่จะเลี้ยวไปทางไปทางซ้ายอ่ะไม่เลี้ยวมาชนกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเกิดกู
เยอะ
ไอ้เหี้ยแม่งเหี้ยเกินไอ้สัตว์แม่ง
แล้วมวยตายสองรอบ
แม่งแทน แล้วแม่งแทนที่จะเลี้ยวไปทางซ้ายเหี้ยแม่งเลี้ยวมาทางขวาแล้วชนกูไอ้เหี้ยกูตายเลย
เยอะคนเดียว
คุณผู้ชมไม่ต้องแบบ ไม่ต้องรู้สึกว่า มันอันนี้นะเพราะไงคุณผู้ชมก็จะอยู่กับผมตลอดไป ถึงคุณผู้ชมจะอยากย้ายไปอยู่กับคนอื่นแค่ไหนก็ตาม
ไอ้แท่งนี้ไว้ทำเหี้ยอะไร
ไม่รู้อ่ะ
อยากได้สเตนอ่ะสเตน
เอาดิ
เดี๋ยวไม่มีไม่ไม่มี
มันเอาสเปซกอไปแล้ว
เอาฮิวไปหนึ่งอันดิ
เอาดิกูมีเลือด
ไปแค่นี้แหละ เปิดตู้ดูดิ
จะบอกว่ากินอะไร
กินบ๊วยเค็มอยู่ไอ้เหี้ย
ตัวที่กูไม่อยากเจอสุดคือไอตัวผู้หญิงที่มันฟันรัวๆกับไอตัวเอเลี่ยนนั่งสมาธิอ่ะอันนั้นแม่งต้องเดี๋ยว
เออ อุ้ย อุ้ย
มา เฮ้ย อะไร
เสียงอะไรอะมันตัวอะไรอะ
นั่นดิ
ออกไปแล้วกันเพื่อความปลอดภัยของกูเองเดี๋ยวกูโดนอีก
โอ้ย
ได้เท่าไหร่วะสองหมื่น
เลยมาเท่าไหร่ตอนนี้ หนึ่ง
มันได้ตอนนี้ได้มาห้าหมื่นอ่ะ
เอาประตูพัง
ไอ้เหี้ย
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ทุบเหรอ มันเป็นตัวระเบิดทุบทุบมัน
ทุบมันทุบมันไอ้เหี้ย
กูอีกละกูตลอดไอ้เหี้ย
ไอ้ปุ้ย ไอ้ปุ้ยมันทุบมันทุบของมัน
ไหนมันนะ
ไม่รู้อ่ะ มันทุบของอยู่อ่ะ ว้ายกูตาย
มันอยู่ข้างในเปล่าวะ
มันอยู่นั่นเอากูตายอีกละไอ้เหี้ยเอา
เฮ้ย ไม่ยาไอ้ไอ้บอสกูตายแล้ว เฮ้ย หลบหมอบหมอบเร็วหมอบเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ
ไอ้สัตว์ไอ้ลูกตา
เฮ้ยเกือบเกือบไม่รอดอ้าวไอ้บอกตายแล้วดีกว่า
เออแม่งลูกตา ไปอีกทางหนึ่งแม่งก็ผีอะดัก ไปอู่ไม่รู้จะทางไหนนะมีผี
หัวเราะหัวเราะหัวเราะ ไอ้เหี้ยแม่งเสียดายว่ะเสียดายสองหมื่นอ่ะไอ้เหี้ยกูโดนตุ๋ยตูดไอ้เหี้ย
ไปไปดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวกูนึงกูนึงกูเพิ่มเลยให้มึงก่อนคนละคนละสิบไปเนี่ย ไปเร็ว กูไปแล้ว
มีแต่คนโดนลูกตาตายวะ
ไอ้อูวิ่งอูวิ่ง
ไปแล้ว ไปแล้ว กูไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
บอกมาไม่ต้องหาศพไม่ต้องหาศพ สัตว์กลวยมาใช่ไหม กูเดินมาจนจะถึงแล้วเจ็บไปตาย
แล้วปุ้ยอะ
ไอ้เหี้ยแม่ง
กูเดินมาจนจะถึงแล้ว
ลูกกระต่ายแค่แม่งคุยจัด ถ้าเราไม่ต้องฮิวอ่ะเราจะประหยัดตังค์ไปเยอะเลย
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วทำไมมันเหลืออะไรอ่ะตรงนี้
เอานั่นดิ
อ้าว
จบละ
เฮดแมนเนี่ย
เฮ้ยไอ้เชี่ยไอ้ตัวนี้มันโคตรอันตรายอ่ะ
ไอ้เหี้ยตัว มันใช่ตัวนั่นไหมตัวสักตัวดึงอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ไอ้ตัวมีหัวไอ้ที่มีหัวอย่างเดียว
เฮ้ยเฮ้ย ได้เลย
เอ้ย เอาเข้าเลยเข้าเลยเอ้ย
ได้เลย
ไอ้เหี้ย
เลยอะไร
เอาปิด
อ่ะ
ไป
เอ้ย
เสียดายจัด
เอ้ย
เราเจอห้องถัดไปห้องอะไรวะ
โอ้สองหมื่นสองหมื่น สองหมื่น สองหมื่นสองหมื่นสองหมื่น สองหมื่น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  ตัวอะไรกิน ไอสัตว์ ไอเหี้ย กูเห็นของสองหมื่นอะเมื่อกี้อะ
ต้องให้บอกชุบเราเลยนะเว้ยไม่งั้นเราจะตาย ไม่งั้นเราจะตายกันหมด
กูเปิดมาตัวเหี้ยอะไรรอวะ ตายเลยไอ้เหี้ยแม่ง ที่มาละ แล้วกูล่ะ
หวยปุ้ยอยู่ไหนวะ
เอาเจอหลังไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว
โอ้แม่งไม่น่าเลือกสีดำเลยใช่ไหม
เจอแค่หวยอูเนี่ยชุบแค่อูนะ
ชิบหายแล้ว เอ้ยอูห้องใต้ดินมันมีมันมีมันมันมีอันนี้ราคา สองหมื่นอยู่อะ
ห้องใต้ดินตรงไหนวะ
ตรงท้ายสุดเลยตรงที่แบบบุกเบิกท้ายสุดเลยอะ เออ สองหมื่นนะมึงสองหมื่นไปเอามาให้ได้น่าน่าจะน้ำหนักเบาด้วยเออเออ เพราะมันเป็นเป็นรูปไงน้ำหนักน่าจะเบาฝากด้วยฝากด้วย
เฮียเมื่อยใช่ไหมเมื่อยแขนเลยเฮียเจอ
อ๋อ
คุณผู้ชมต้องทำใจครับ
อ๋อไว้
เอาไปนี่ก่อน
ไอ้บอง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 ตาย
หรืออาจจะเพราะคุณผู้ชมอยากอยู่กับคนอื่น
กลัวแล้วไอ้เหี้ย ไม่กลัวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้บอง สวย
เออมาแล้วคุณผู้ชม
เฮ้ย
ระวังกลางตกนะเออ แม่งน่ากลัวใช่ไหมเดี๋ยวกูหิวแล้วนะ
ไอ้ปุยลงมามึงโดนสกิดมันก็ตายแล้วเนี่ยเฮ้ยมันมามันมา เฮ้ยมันมา
กันละกันละ
เฮ้ย
อ้าวกูแตก
กูอีกละ
อ้าวตายสอง
กูอีกละไอ้เหี้ยโดนละ ไอ้แค่นี้แม่งชอบโดนชอบโดนตุ๋ยอ่ะแม่งทำไมวะ เฮ้ยเหี้ยตานี้ได้แค่สามหมื่นหก ตานี้ได้สามหมื่นหก
ไอ้เหี้ยแล้วพวกมึงรีบตายกันเกินแบบกูหันมามันตายคู่เลย
ไอสัตว์โดนโดนตุ๋ยตูดไอ้เหี้ย
ไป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 
ต้องรอดสักคนหนึ่งนะเว้ย
เดี๋ยวกูไปก่อนนะเดี๋ยวมึงตามกันมา
เงียบไว้เงียบไว้
มันมาไอ้เหี้ยลบลบลบ
Huh?
เฮ้ย ไอ้เหี้ย เกือบไม่รอด โอ้โหไอ้เหี้ยเออ
เยอะ
กูแม่งโดนดักเกิดอีกแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหเหี้ยไม่เถื่อนจริง
จริง
โอเคอันนี้อะไรอ่ะ
เนี่ยแต่ไม่น่า
แต่ไม่น่า
เป็น
ไปเอา
กูมีแปดสิบแล้วอะ
อ่ะกลัวละ
เอาไปแล้ว
นี่เท่าไหร่บอก
กูมีสี่สิบ
อ่าโอเคโอเคกูมี
แต่กูใช้สเต็ปไง
กูมีห้าสิบแล้ว
เออให้กูเอาให้โอนก็ได้เดี๋ยวโอนเผื่อวิ่งหนี
เดี๋ยววิ่งไง โอเค
บางแนวตั้ง อุ้ย
หมุนดิหมุน ฮะอย่าบอกนะ
ชิบหายละ
ชิบหายแล้วเรียกผีเลย เอ้าไอ้บองตายเหรอ ไอ้บองโดนทับไอ้บองโดนทับ ไอ้เหี้ย มาเด้อ
เดี๋ยวอะ
ไอ้เหี้ยบอง
มึงเห็นในแผนที่ไหมน่ะแม่งแบบสีเหลืองใหญ่ๆอะ
เอออันนั้นสองหมื่น
แกไม่รอดแน่ คนอีสาน
ไอ้เหี้ยแมปใหญ่เกินไอ้สัตว์
เออเหี้ยเออ ปวดเสียวเลย
สัตว์กว่ากูจะได้เกิดไอชิบหาย
แมปไม่ แมปมันใหญ่เกินใหญ่แบบใหญ่เวอร์อะไอ้เหี้ย
กลัวจริงอ่ะ
ไม่กลัวมันต้องอยู่ห้องห้องด้านหน้าฝั่งซ้ายแน่นอนเลยเดี๋ยวกูไปดูก่อน เฮ้ยเดี๋ยวไอ้บ้องเดี๋ยวแบ่งเลือดให้ ว่าห้องห้องอีกห้องหนึ่งน่าจะอยู่ฝั่งด้านหน้าเราฝั่ง
มันอยู่ชั้นบนหรือเปล่า ไม่ใช่
ระวังนะเว้ยไอ้ตัวหัวหัวใหญ่อยู่ ไอ้เหี้ยมันทุต่างดาวมันทุต่างดาว
ไปเหี้ยกูตายหาศพกูได้
ไอ้อูอยู่ไหมอู ไอ้อูอยู่ไหมอู เออ ไอ้เหี้ยนี่ก็ร้องจังเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้เด็กสตีน ตกไปมึงอะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันบั๊กอะไรวะ คุณผู้ชมอาจจะคิดว่ามันเหลือไม่กี่พันใช่ไหมแต่ผมบอกเลยในคลิปอะ ไอ้ไม่กี่พันไม่กี่ร้อยแหละ โคตรยาก ไป เอ้า
ไอ้เหี้ย
ไอ้ เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรยังเหลืออีกหนึ่งอันไป เฮียพอดีเลยชิบหายแล้ว ไอ้ก็ขาดอีกห้าร้อยนี่หว่า <laughs> ชิบหายละ
ไปไป ไอ้เงย แล้วศพพวกกูหายไปไหน ไอ้เหี้ย โอเค
โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ อืม กูรีบไปดีกว่า
เอ้า ไอ้บอมไอ้บอม
อะไร
ทำไมเราเกิดนี่อ่ะ
เอา เอาไปนี้ก็สวยดิ รอเฮียอะไรล่ะ
อ้าวไอ้เหี้ย
เราดูว่า ไอ้ไม่ไอ้ปุ้ยยังไอ้นี่อยู่เลย
เอ้ยเอ้ยกดเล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 ย
Slacker Destroy Slacker กดไม่ได้อะ มันว่า Destroy Slacker คืออะไร
ไม่ไม่ต้อง ต้องรอไอ้ปุ้ยตายก่อนนะดิไอ้ปุ้ยมันยังไม่ตาย
เฮ้ย
อ๋อเราทิ้งเพื่อนไว้ไม่ได้เหรอ
เออ
เชี่ยเหรอวะไปละ
นั่นดิ
กูตาย
แสดงว่าไอ้ปุ้ยไม่รอดแสดงว่าไอ้ปุ้ยไม่รอด
ไอ้ปุ้ยตายละ
โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับอันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับเจอกันใหม่
เอาเหรอ
part หน้าครับ
ได้ไปคลิปอย่างเนี้ย
<laughs> วันนี้วิดีโอนี้ครับขอบคุณครับ